อ่ะมาดูกัน ข้อแรกนะครับ ค่า K มันก็คือหนึ่งส่วนออกซิเจนถูกไหม เขียนไปเลยแล้วกันเนาะ สองจุดห้าศูนย์ เท่ากับหนึ่งส่วนออกซิเจน อย่างนี้เนาะ แล้วเขาบอกว่าไง งั้นออกซิเจนก็เท่ากับ ศูนย์จุดสี่ โมลต่อลิตรถูกไหม ใช่ไหมครับ เขาบอกให้หาโมลของแก๊สออกซิเจนที่ภาวะสมดุล ในภาวะในภาชนะปิดขนาด ศูนย์จุดสอง ลิตร ก็ออกซิเจนก็เท่ากับ ศูนย์จุดสี่ คูณ ศูนย์จุดสอง เข้าไปถูกไหม เพราะมันต้องทำเป็นปริมาตร ทำเป็นโมลก่อน ก็ได้เป็น ศูนย์จุดศูนย์แปด ใช่ไหมครับ แล้วก็น้ำหนักของมัน ศูนย์ อันนี้หน่วยเป็นโมล เท่ากับ ศูนย์จุดศูนย์แปด คูณ สามสิบสอง กรัม ก็ ศูนย์ เอ้ย สองจุดห้าหก แค่นั้นเองง่ายไหม แค่นั้นจริงๆ มาดูข้อหกเลย ข้อนี้คล้ายๆเดิมแต่ว่าเปลี่ยนตรงนี้นิดหน่อย ก็ สองจุดสองแปด คูณ สิบกำลังลบสี่ เท่ากับ ซิลเวอร์ไอออนกำลังสอง คูณกับซัลเฟต อย่างนี้ถูกไหมครับ เขาบอกให้ซิลเวอร์มันมากกว่า ไม่ต้องการให้ซิลเวอร์มากกว่า ศูนย์จุดศูนย์สอง ก็แทนค่าไป ศูนย์จุดศูนย์สอง ทั้งหมดกำลังสอง แล้วก็จะหาซัลเฟตได้ถูกไหม ก็ได้เป็น สี่คูณสิบกำลังลบสี่ ย้ายขึ้นมา เอ้ยย้ายมาหาร ก็จะกลายเป็น ศูนย์จุดห้าเจ็ด นะ เท่ากับซัลเฟต ไม่มีอะไรเลยนะ ง่ายนะ ข้อนี้ บีมจดทันไหมครับ ข้อต่อไป อันนี้เปลี่ยนนะ สังเกตไหม เปลี่ยนเป็นความเข้มข้นแล้ว ที่เขาเคยทำเป็นจำนวนโมล ถ้าเป็นความเข้มข้นเนี่ย เริ่มต้นมันต้องเริ่มจากศูนย์ใช่ไหม ช่วงหนึ่งมันผิดอยู่แล้ว ช่วงสองถูกแล้วนะ เพราะว่ามันเป็นความเข้มข้นไงครับ การลดปริมาตรเนี่ยมันต้องหักขึ้นนะ ช่วงอื่นก็เลยถูกหมด ก็เลยถูกเฉพาะช่วงสอง สาม สี่ ช่วงหนึ่งผิด แต่ตรงนี้เป็นจำนวนโมล ช่วงสองก็จะผิด แค่นั้นเองครับ ถัดมาข้อนี้เพิ่งทำไป จุดสำคัญก็คือต้องใช้ปริมาตรรวมเป็นหนึ่งร้อยลูกบาศก์เซน แล้วตรงนี้ก็จะเปลี่ยน ทุกอย่างเปลี่ยนหมด คำตอบก็คือข้อขอและข้อคอเหมือนเดิมนะจำได้นะครับ เปิดไปดูในชุดนั้น มาดูชุดต่อไปดีกว่า ชุดนี้ข้อนี้ก็คล้ายๆเดิมแต่เขาไม่ได้ถามเหมือนเดิมก็ถามแบบอีกแบบหนึ่ง ดูซิว่าจำได้ไหมระบบข้อเดิม เก้าสิบ เดี๋ยวกัน ข้อสิบนี้เพิ่งทำไปเมื่อกี้แต่คำถามเปลี่ยนใหม่นะ แล้วก็ก็แค่กลับเศษเป็นส่วนถูกไหมทำแล้ว ก็ทำแค่ข้อสิบ เอ่อ ข้อเก้า ข้อสิบเอ็ดแล้วกันนะครับ อ่ะ ลองดูข้อเก้าถึงข้อสิบเอ็ด